JK โน สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่านพร้อมที่ดินขนาดหนึ่งไร่ อยู่ติดถนนลาดยางเลยด้วยนะคะ สามารถเปิดกิจการค้าขายหน้าบ้านได้นะคะ พื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ พร้อมบ้านมือสองหนึ่งหลังนะคะ อยู่ติดถนนลาดยาง ราคายกแปลงค่ะ เก้าแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ห่างจากถนน สามสามสาม เพียง ห้าร้อย เมตร อยู่ใกล้ปั้มน้ำมัน อยู่ใกล้โรงเรียน และอยู่ใกล้ตลาดนัดนะคะ ซึ่งตลาดนัดบริเวณนี้มีทุกวันเลยด้วยค่ะ อยู่ใกล้ตลาดอู่ทอง สิบห้า กิโลเมตรนะคะ มีบ่อบาดาลหนึ่งลูกค่ะ ตัวบ้านนะคะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการรีโนเวทก่อนนะคะ ถ้ารีโนเวทแล้วก็จะสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ อยู่ในทำเลที่ดีด้วยนะคะ เก้าแสนห้าหมื่น บาท สนใจติดต่อทักคุยสอบถามนัดชมตัวบ้าน ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าโดยตรงตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะคะ ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ